ทะเลทรายถือเป็นหนึ่งในภูมิประเทศที่ท้าทายที่สุดสำหรับมนุษย์ในการดำรงชีวิตด้วยอุณหภูมิที่แปรปรวนอย่างรุนแรงระหว่างกลางวันและกลางคืน ไม่ว่าจะเป็นการขาดแคลนน้ำและอาหารตลอดจนพายุทรายที่สามารถก่อตัวขึ้นได้ตลอดเวลา อย่างไรก็ตามมนุษย์เนี่ยได้พิสูจน์ถึงความสามารถในการปรับตัวและเอาชีวิตรอดในพื้นที่ที่ดูเหมือนไม่เอื้อต่อการดำรงชีวิตนี้มาหลายศตวรรษแล้ว โดยเฉพาะในกลุ่มชนเผ่าหรือนักเดินทางที่ได้สร้างวัฒนธรรมและวิถีชีวิตที่กลมกลืนกับทะเลทราย ซึ่งในวันนี้ผมจะพาทุกคนเนี่ยไปรู้จักกับกลุ่มคนที่สามารถดำรงชีวิตในทะเลทรายได้อย่างน่าอัศจรรย์ โดยพวกเขาเนี่ยจะใช้ชีวิตในทะเลทรายยังไง เดี๋ยวเราไปรับชมพร้อมกันในวิดีโอนี้ได้เลย แต่ก่อนที่จะไปรับชมคลิปนี้อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้กับช่อง COINERX วัน กันด้วยนะครับ เบดูอิน ผู้เร่ร่อนแห่งทะเลทรายอาหรับ ชาวเบดูอินเนี่ยนะครับเป็นกลุ่มชนเร่ร่อนที่มีต้นกำเนิดในแถบตะวันออกกลาง โดยเฉพาะทะเลทรายอาหรับ วิถีชีวิตของพวกเขาเนี่ยอิงอยู่กับการเลี้ยงสัตว์ อย่างเช่นอูฐ แพะ และแกะ ซึ่งเป็นทั้งพาหนะและแหล่งอาหารที่สำคัญสำหรับการเดินทางในทะเลทราย พวกเขาเนี่ยมีความเชี่ยวชาญในการหาแหล่งน้ำในโอเอซิสและพืชพันธุ์ในทะเลทรายเพื่อรักษาสัตว์และดูแลสุขภาพของตนเองโดยเต็นท์ที่พวกเขาใช้เนี่ยก็จะเรียกว่าเบสอัลซาซึ่งทำจากขนแพะหรือว่าอูฐ มีคุณสมบัติระบายอากาศได้ดีในตอนกลางวัน และกักเก็บความอุ่นได้ในตอนกลางคืน และในด้านวัฒนธรรม พวกเขาเนี่ยก็ให้ความสำคัญกับการต้อนรับแขก และมีบทกวีที่ถ่ายทอดเรื่องราวการเดินทางในทะเลทราย ความเชื่อและศาสนาของชาวเบดูอินส่วนใหญ่ก็คือศาสนาอิสลาม แต่พวกเขานะครับก็มีขนบธรรมเนียมเฉพาะตัว อย่างเช่นการจัดพิธีแต่งงานแบบเผ่าที่เรียบง่าย แต่เปี่ยมไปด้วยความหมาย ตัวอาเร็กนักเดินทางสีน้ำเงินแห่งซาฮารา ชาวเผ่าตัวอาเร็กนะครับที่รู้จักกันในชื่อของคนสีน้ำเงิน มีชื่อเสียงจากชุดเครื่องแต่งกายสีน้ำเงินที่ทำจากผ้าย้อมคราม ซึ่งก็มักจะทำให้สีเนี่ยตกลงบนผิว ชนเผ่านี้อาศัยอยู่ในทะเลทรายซาฮาราครอบคลุมพื้นที่แอลจีเรีย ไนจีเรีย มาลี และลิเบีย ชาวเผ่าตัวเล็กเนี่ยมีวิถีชีวิตแบบเร่ร่อน เน้นการค้าขายและการแลกเปลี่ยนสินค้า อย่างเช่นเกลือ อัญมณี และสินค้าพื้นเมือง การเดินทางของพวกเขาเนี่ยใช้ขบวนอูฐหรือที่เรียกว่าคาราวาน ซึ่งสามารถที่จะเดินทางเป็นระยะเวลาไกลในทะเลทรายได้ โดยไม่จำเป็นต้องใช้น้ำมาก ชาวเผ่าตัวเล็กเนี่ยมีระบบสังคมที่ให้ความสำคัญกับบทบาทของผู้หญิงในชุมชน โดยผู้หญิงนะครับก็มักจะมีสิทธิ์ในการจัดการทรัพย์สิน และยังเป็นผู้ที่ถ่ายทอดบทกวีและตำนานของชนเผ่า วิถีชีวิตของพวกเขาเนี่ยอิงอยู่กับการอยู่ร่วมกับธรรมชาติ อย่างเช่นการหาแหล่งน้ำในที่ลึก และการปรุงอาหารที่ใช้น้ำเพียงเล็กน้อย อย่างเช่นการปรุงข้าวกับเนื้อแห้ง ซาน นักล่าสัตว์และเก็บของป่าแห่งทะเลทรายคาลาฮารี ชาวซานหรือที่รู้จักกันในชื่อของบุชแมน เป็นกลุ่มชนพื้นเมืองที่อาศัยอยู่ในทะเลทรายคาลาฮารี ซึ่งก็เป็นกลุ่มที่ครอบคลุมในพื้นที่แอฟริกาใต้ บอตสวานา และนามิเบีย พวกเขานะครับถูกยกย่องว่าเป็นหนึ่งในกลุ่มชนเผ่าที่เก่าแก่ที่สุดในโลก โดยมีประวัติศาสตร์ยาวนานกว่า สองหมื่น ปี วิถีชีวิตของชาวซานเนี่ยเต็มไปด้วยความกลมกลืนกับธรรมชาติและความสามารถในการปรับตัวให้อยู่รอดในสภาพแวดล้อมที่เลวร้ายที่สุดในโลกชาวซานเนี่ยมีทักษะล่าสัตว์ที่ยอดเยี่ยม พวกเขาใช้ธนูและลูกดอกที่เคลือบด้วยพิษ ซึ่งก็สกัดจากพืชหรือแมลง พิษเหล่านี้เนี่ยถูกออกแบบมาเพื่อทำให้สัตว์นั้นอ่อนแอลงอย่างรวดเร็ว โดยไม่ทำให้เนื้อเนี่ยเสียหาย การล่าสัตว์ของพวกเขาก็มักจะใช้วิธีความอดทนและความสามารถในการติดตามรอยเท้าสัตว์เป็นระยะทางไกล ซึ่งในบางครั้งก็กินเวลานานถึง สองถึงสาม วัน นอกจากนี้พวกเขาก็ยังหาอาหารจากการเก็บผลไม้ป่า รากไม้ เมล็ดพืช และน้ำผึ้ง โดยวิธีการขุดรากไม้เพื่อเก็บน้ำและสารอาหารสะท้อนให้เห็นถึงภูมิปัญญาที่ลึกซึ้งเกี่ยวกับพืชพันธุ์ในทะเลทราย ซึ่งในพื้นที่ที่หาน้ำยาก ชาวซานเนี่ยก็มีวิธีการจัดหาน้ำที่เป็นเอกลักษณ์ พวกเขาเนี่ยขุดหาแหล่งน้ำใต้ดิน เก็บน้ำฝนในโพรงหิน หรือแม้กระทั่งเก็บน้ำจากต้นไม้บางชนิด อย่างเช่นแตงป่า ซึ่งก็เป็นแหล่งน้ำสำคัญที่ช่วยให้พวกเขาเนี่ยเอาชีวิตรอดในช่วงแล้งได้ ซึ่งชาวซานนะครับก็คือภาพสะท้อนของการปรับตัวและการอยู่รอดในธรรมชาติอย่างสมบูรณ์แบบพวกเขาเนี่ยแสดงให้เห็นว่าแม้ในพื้นที่ที่ทุรกันดารที่สุดในโลก มนุษย์นั้นก็ยังสามารถสร้างสังคมที่เจริญรุ่งเรืองขึ้นมาได้ อโบริจิน ผู้พิทักษ์ทะเลทรายแห่งออสเตรเลีย ชนเผ่าอโบริจินของออสเตรเลียเนี่ยถือว่าเป็นหนึ่งในวัฒนธรรมที่เก่าแก่ที่สุดในโลก โดยมีประวัติศาสตร์ที่ย้อนกลับไปกว่า หกหมื่นห้าพัน ปี กลุ่มชนพื้นเมืองเหล่านี้อาศัยอยู่ในหลากหลายพื้นที่ของออสเตรเลีย รวมไปถึงเขตทะเลทรายอันแห้งแล้ง อย่างเช่นทะเลทรายซิมสัน และทะเลทรายเกรทแซนดี้ ซึ่งความอยู่รอดของพวกเขาในสภาพแวดล้อมที่โหดร้ายนี้ก็สะท้อนให้เห็นถึงภูมิปัญญาอันลึกซึ้งที่ถ่ายทอดจากรุ่นสู่รุ่น อโบริจินเนี่ยนะครับมีความรู้ที่น่าทึ่งเกี่ยวกับการหาแหล่งน้ำในพื้นที่ที่ดูเหมือนจะไม่มีอะไรอยู่เลย พวกเขาสามารถขุดหาแหล่งน้ำใต้ดินจากหลุมทะเลทราย อีกทั้งยังดื่มน้ำจากพืชอย่างเช่นรากไม้ ผลไม้ป่า และแตงบก นอกจากนี้พวกเขายังล่าสัตว์อย่างเช่นจิงโจ้ งู และตัววอมแบต โดยใช้หอกและบูมเมอแรง พวกเขาเนี่ยสามารถที่จะหาจุดที่สัตว์อาศัยอยู่ได้จากการสังเกตร่องรอย อย่างเช่นรอยเท้าและร่องรอยการกิน ซึ่งในสังคมอโบริจินนะครับ ผู้เฒ่าเนี่ยมีบทบาทที่สำคัญในฐานะผู้ถ่ายทอดความรู้และความเชื่อให้กับคนรุ่นใหม่ เรื่องราวที่เล่าขานเกี่ยวกับ Dreamtime การเอาตัวรอดในทะเลทรายและการใช้พืชพันธุ์ในชีวิตประจำวันล้วนถูกส่งต่อผ่านคำพูดและพิธีกรรม โดยในปัจจุบันชาวอบอริจินเผชิญกับความท้าทายจากการสูญเสียที่ดินดั้งเดิมและการเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตที่มาพร้อมกับการพัฒนาเมือง แต่อย่างไรก็ตามพวกเขานั้นก็ยังคงสู้เพื่อรักษาวัฒนธรรมและสิทธิในการดูแลพื้นที่ดั้งเดิมของตนเอง โครงการอนุรักษ์ที่ดินในออสเตรเลียหลายแห่งก็ยังได้รับความช่วยเหลือนะครับจากชาวอบอริจิน เนื่องจากพวกเขาเนี่ยมีความเชี่ยวชาญในการดูแลระบบนิเวศที่ซับซ้อน ซึ่งชาวอบอริจินเนี่ยไม่ได้เป็นเพียงผู้รอดชีวิตในทะเลทราย แต่ยังเป็นนักอนุรักษ์และก็นักเล่าเรื่องที่ช่วยให้เราเนี่ยเข้าใจถึงความสำคัญของธรรมชาติ และความเชื่อมโยงระหว่างมนุษย์กับสิ่งแวดล้อม นาวาโฮ ผู้รักษาวัฒนธรรมในทะเลทรายตะวันตกของอเมริกา ชาวนาวาโฮเนี่ยนะครับเป็นชนพื้นเมืองที่ใหญ่ที่สุดในสหรัฐอเมริกา โดยอาศัยอยู่ในเขตทะเลทรายทางตะวันตกเฉียงใต้ของประเทศ อย่างเช่นทะเลทรายโมฮาวี และทะเลทรายโซโนราน พวกเขาเนี่ยเป็นที่รู้จักจากวัฒนธรรมที่เข้มแข็ง และการต่อสู้เพื่อรักษาประเพณีในโลกยุคใหม่ที่อยู่อาศัยดั้งเดิมของชาวนาวาโฮนะครับ ก็เรียกว่าโฮแกน ซึ่งเป็นกระท่อมที่สร้างจากดินเหนียวและไม้ โฮแกนเนี่ยถูกออกแบบมาให้เหมาะสมกับสภาพอากาศในทะเลทราย โดยช่วยรักษาความเย็นในช่วงกลางวันและความอบอุ่นในช่วงกลางคืน แม้จะอาศัยอยู่ในพื้นที่แห้งแล้ง แต่ชาวนาวาโฮก็มีความเชี่ยวชาญในการปลูกพืช อย่างเช่นข้าวโพด ฟักทอง และถั่ว โดยใช้ระบบชลประทานจากแม่น้ำและโอเอซิสในพื้นที่ วิถีชีวิตของพวกเขาเนี่ยเน้นความสมดุลระหว่างการใช้ทรัพยากรธรรมชาติและการอนุรักษ์ นอกจากนี้พวกเขายังมีการทอผ้าด้วย ซึ่งลวดลายของผ้าที่ทอจากชาวนาวาโฮเนี่ยก็เป็นเอกลักษณ์มาก พวกเขาจะเน้นรูปทรงเรขาคณิตและสัญลักษณ์ที่สะท้อนถึงธรรมชาติและความเชื่อของพวกเขา อย่างเช่นภูเขา แม่น้ำ และดวงดาว การทอผ้าเนี่ยไม่ใช่แค่งานฝีมือ แต่เป็นการถ่ายทอดเรื่องราวและจิตวิญญาณผ่านเส้นด้าย งานเหล่านี้นะครับถูกส่งต่อจากรุ่นสู่รุ่น โดยเฉพาะในกลุ่มผู้หญิง และยังเป็นแหล่งรายได้ที่สำคัญของชุมชนอีกด้วย ซึ่งชาวนาวาโฮเนี่ยให้ความสำคัญกับการเชื่อมโยงกับธรรมชาติและสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาก พวกเขามีพิธีกรรมที่ซับซ้อน อย่างเช่นพิธีที่ชื่อว่าบำบัด ซึ่งก็ใช้บทเพลงและภาพวาดทรายเพื่อฟื้นฟูสมดุลระหว่างจิตใจ ร่างกายและธรรมชาติโดยภาพวาดทรายเหล่านี้ก็ทำจากทรายและสีธรรมชาติ อย่างเช่นแร่หินบด และถูกสร้างขึ้นเพื่อใช้ในพิธีกรรมโดยเฉพาะ ซึ่งในปัจจุบันนี้ชาวนาวาโฮเนี่ยก็เผชิญกับปัญหาหลายประการในยุคสมัยใหม่ อย่างเช่นการเปลี่ยนแปลงของสิ่งแวดล้อม และการพัฒนาที่ลุกล้ำดินแดน รวมไปถึงความยากจนและการเข้าถึงการศึกษาที่จำกัดอย่างไรก็ตามนะครับ ชาวนาวาโฮเนี่ยก็ยังคงต่อสู้เพื่อรักษาประเพณี วัฒนธรรม และสิทธิของตนผ่านการรวมกลุ่มและก็การเรียกร้องความช่วยเหลือจากรัฐบาล ชาวแอร์ฟา ผู้พิชิตดินแดนแห่งความร้อนระอุในเอธิโอเปีย ชาวแอฟาเนี่ยเป็นชนเผ่าที่อาศัยอยู่ในพื้นที่ทะเลทรายดานากิล ซึ่งเป็นหนึ่งในภูมิภาคที่ร้อนที่สุดในโลก อุณหภูมิในพื้นที่นี้สามารถสูงถึง ห้าสิบ องศาเซลเซียส พวกเขาเนี่ยเป็นที่รู้จักในฐานะชนเผ่าที่อดทนและมีความสามารถพิเศษในการดำรงชีวิตในสภาพแวดล้อมที่โหดร้ายอย่างไม่น่าเชื่อ ดินแดนที่ชาวแอฟาอาศัยอยู่มีลักษณะเฉพาะด้วยภูเขาไฟที่ยังคงคุกรุ่น บ่อน้ำพุร้อนและทะเลสาบเกลือขนาดใหญ่ พวกเขาเนี่ยใช้ชีวิตโดยพึ่งพาทรัพยากรธรรมชาติในพื้นที่ อย่างเช่นการขุดเกลือจากทะเลสาบเกลือ ซึ่งก็เป็นอาชีพหลักและเป็นแหล่งรายได้ที่สำคัญของชนเผ่านี้ กระบวนการขุดเกลือของชาวแอฟาเนี่ยเป็นงานที่ต้องใช้ความอดทนที่สูงมาก พวกเขาใช้เครื่องมือพื้นฐาน อย่างเช่นค้อนและสิ่วในการตัดแผ่นเกลือขนาดใหญ่จากพื้นทะเลสาบ การขนส่งเกลือเหล่านี้ก็ยังคงต้องอาศัยอูฐ ซึ่งก็เดินทางเป็นระยะทางไกลผ่านทะเลทรายเพื่อไปขายในตลาด การค้าขายเกลือเหล่านี้นะครับก็เป็นส่วนหนึ่งของวัฒนธรรมที่สืบทอดกันมาหลายศตวรรษ ในส่วนของที่อยู่อาศัยของชาวแอฟาเนี่ยก็มักจะสร้างขึ้นจากวัสดุธรรมชาติ อย่างเช่นกิ่งไม้ ใบปาล์ม และโคลน ซึ่งบ้านเหล่านี้ถูกออกแบบมาให้ช่วยป้องกันความร้อนในตอนกลางวัน และรักษาความอบอุ่นในตอนกลางคืน นอกจากการขุดเกลือแล้ว ชาวแอฟราเนี่ยก็ยังมีการเลี้ยงสัตว์ อย่างเช่นแพะ แกะ และอูฐ ซึ่งสัตว์เหล่านี้นะครับไม่เพียงแต่เป็นแหล่งอาหารและน้ำนมเท่านั้น แต่ยังมีบทบาทที่สำคัญในการดำรงชีวิตในทะเลทรายของพวกเขาด้วย ไม่ว่าจะเป็นการขนย้ายสิ่งของและการช่วยในการเดินทาง โดยในยุคปัจจุบันชาวแอฟาเนี่ยต้องเผชิญกับปัญหาหลายด้าน อย่างเช่นการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศที่ส่งผลต่อแหล่งน้ำและทรัพยากร รวมไปถึงการแข่งขันทางเศรษฐกิจที่เพิ่มขึ้นจากการทำเหมืองแร่โดยบริษัทต่างชาติ แม้ว่าจะเผชิญกับความท้าทายมากมาย แต่ชาวแอฟาเนี่ยก็ยังคงรักษาประเพณีดั้งเดิม ผ่านการสอนลูกหลานและการสร้างชุมชนที่เข้มแข็งพวกเขาเหล่านี้นะครับก็ยังมีบทบาทที่สำคัญในการอนุรักษ์พื้นที่ดานากิล ซึ่งเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่น่าสนใจสำหรับนักเดินทางทั่วโลก ชาวเคลโมร็อกโก ผู้พิทักษ์วัฒนธรรมเก่าแก่ในทะเลทรายแอฟริกาเหนือ ชาวเคลโมร็อกโก หรือที่เรียกกันว่าชาวอามาซิ เป็นชนพื้นเมืองของแอฟริกาเหนือที่มีประวัติศาสตร์ยาวนานกว่า สี่พัน ปี พวกเขาเนี่ยอาศัยอยู่ในเขตทะเลทรายซาฮาราและพื้นที่ภูเขาในประเทศโมร็อกโก แอลจีเรีย และลิเบีย ชาวอามาซิเนี่ยปรับตัวให้เข้ากับสภาพแวดล้อมทะเลทรายผ่านการทำเกษตรกรรมแบบเร่ร่อน ไม่ว่าจะเป็นการเลี้ยงแพะและแกะ รวมไปถึงการเก็บเกี่ยวผลอินทผลัมและมะกอก นอกจากนี้พวกเขาก็ยังมีระบบชลประทานแบบดั้งเดิมที่เรียกกันว่าคานัต ซึ่งช่วยนำพาน้ำจากแหล่งใต้ดินมาใช้ในการเกษตรได้ บ้านเรือนของชาวอามาซีนะก็มักจะสร้างขึ้นจากดินและโคลน โดยมีหลังคาที่ช่วยป้องกันความร้อนและฝน บ้านเหล่านี้เนี่ยมักจะอยู่รวมกันเป็นหมู่บ้านขนาดเล็กในเขตทะเลทรายหรือบนภูเขา ทางด้านของเครื่องแต่งกายชาวอามาซีนะครับก็มีความโดดเด่นด้วยสีสันสดใสและลวดลายที่ละเอียดอ่อน พวกเขาเนี่ยยังมีงานฝีมือที่เป็นเอกลักษณ์และการทอผ้า การทำเครื่องปั้นดินเผา และการแกะสลักไม้ นอกจากนี้ชาวอามาซีก็ยังมีเทศกาลดั้งเดิมที่สำคัญอย่างเช่นเทศกาลอินทผลัม ซึ่งก็เฉลิมฉลองการเก็บเกี่ยวผลไม้และงานฉลองปีใหม่ โดยเป็นการเริ่มต้นปีใหม่ตามปฏิทินของชนเผ่า แม้ว่าจะเผชิญกับแรงกดดันจากกระบวนการกลืนวัฒนธรรมในแอฟริกาเหนือแล้ว แต่ชาวเผ่านี้ก็ยังคงรักษาเอกลักษณ์ของตนเองผ่านการเคลื่อนไหวเพื่อสิทธิทางวัฒนธรรมและการส่งเสริมภาษาและประเพณีของพวกเขาเอาไว้ โดยรวมก็ประมาณนี้นะครับสำหรับวิถีชีวิตของคนในทะเลทรายที่ผมได้นำมาเล่าสู่คุณผู้ชมฟังในคลิปวิดีโอนี้ ทะเลทรายทั่วโลกเนี่ยไม่เพียงแต่เป็นสถานที่ที่ดูเหมือนจะปราศจากชีวิต แต่ยังเป็นบ้านของชนเผ่าหลากหลายกลุ่มที่สามารถปรับตัวให้เข้ากับสภาพแวดล้อมที่โหดร้ายได้อย่างน่าทึ่ง ซึ่งการอยู่รอดในภูมิภาคที่มีทรัพยากรจำกัด ความร้อนระอุ และความแห้งแล้งนั้น ก็ถือว่าต้องอาศัยภูมิปัญญาดั้งเดิมและความร่วมมือในชุมชน โดยรวมก็ประมาณนี้นะครับ หากชอบใจหรือคลิปนี้เป็นประโยชน์ อย่าลืมช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้กับช่อง COINER เอ็กซ์ วัน กันด้วยนะ ในวิดีโอหน้าผมจะเอาเรื่องราวอะไรมาเล่าสู่คุณผู้ชมฟังอีก ต้องติดตามเพื่อรอรับชมกันต่อไป แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้สวัสดีครับ